สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ได้มาอยู่ที่วัดของปู่ 578 เนาะค่ะ เพื่อจะมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่ 578 เนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2565 เนาะค่ะ มาเบิ่งมาชมไปนำแม่หมูเนาะค่ะ ว่าปู่ 578 จะเน้นจะฟันให้เป็นตัวใดเนาะค่ะ ในโค้งสุดท้ายนี้เนาะค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ
เพราะว่าเลข
นมัสการครับ
มันบ่มี มันในขันน้ำมนต์มันบ่มี 4
ครับผม
มันมี 03 05 08
03
มี
ครับ ในขันน้ำมนต์เนาะปู่เนาะ ครับ เอาปู่ ใกล้เข้ามาแล้ว ยังย้ำ ยังมักตัวเก่าเนาะปู่
เพราะว่าก็ฟังแต่ว่าให้ตีเอา แต่ว่าบักพร้าวแห้งสามหน่วยไปขายให้เจ๊กก็พอแล้ว
ครับผม
ปัญหาปู่ดำ
โอ้ ปัญหาปู่ดำ ครับปู่
บักพร้าวแห้งสามหน่วยไปขายให้เจ๊ก
ครับ
เพิ่นว่า ตีเอาปัญหาเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้
จังใดก็มีศูนย์เลขนั่น
ครับ
มันอยู่ในขันน้ำมนต์มันจะมี 573
ครับ
873
ครับ
373 773 ที่อยู่ในขันน้ำมนต์นั่นน่ะ ตีออกจากขันน้ำมนต์มันจะมีเท่านี้
ครับปู่ จากในขันน้ำมนต์บ่ปู่
เออ นี่มันมีเท่านี้
ครับ
ค่ะ
ในขันน้ำมนต์
โอ้
มาหันก็ 594 นั่นเด้
ครับ ปู่ได้ถ่ายไว้บ่ครับ ในขันน้ำมนต์ได้ถ่ายไว้บ่ครับ
ค่ะ เบิ่งนะ โอ้ เลขขันน้ำมนต์ปู่
โอ้ ครับ 05 08 เนาะปู่เนาะ ในขันน้ำมนต์
03 งามเนาะค่ะ 03 25
ครับปู่ ปู่เขียนให้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ย้ำ เน้นย้ำ ครับ โค้งสุดท้าย วิ่งตัวไหนปู่ ฟันวิ่งตัวไหน
วิ่งล่าง 3
ครับ โอ้ ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ นี่ครับ
ตัวนี้เด่นบนเด่นล่าง
เด่นบนเด่นล่างเลยเนาะปู่เนาะ ครับ
ส่วนนั้นมันบ่เด่น
ครับ
เป็นตัวรอง โอ้ ตัวกัน ตัวรอง
ครับ
ครับ
ตัวนี้เด่น ตัวรอง
ครับปู่ เอ้า ปู่ <coughs> มั่นใจนี่ศูนย์มาเลยเห็นบ่ปู่
ศูนย์น่ะสิมา
ครับ แต่ว่าบ่เน้นวิ่งแม่นบ่ปู่ ศูนย์น่ะ
บนวิ่ง 7 ล่างวิ่ง 3
ครับ โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม ปู่เน้นย้ำ ฟันให้โค้งสุดท้ายเนาะปู่เนาะ ครับ เลขขันน้ำมนต์ก็ตรงในชุดนี้ครับผม มีทั้ง 05 08 73 เนาะปู่เนาะ ครับ
มันก็อยู่ในนี่เบิด
ครับ
ครับ
ตรงกันในขันน้ำมนต์ โอ้ ปู่ คือตรงกันคักแท้ปู่
ฮะ
ตรงกันคักเนาะปู่เนาะ
มันก็ตรงกัน งวดก่อนมันก็ตรง 94 นั่นเด้
ครับผม
นะ
ครับท่านผู้ชม
งาม เพราะมันยัง 08 ก็มี
ครับ 08
05
ค่ะ
03
ครับ
73
ครับ เอาปู่ 0
573 873 773 373
ครับ อยู่ในชุดนี้เลยนะปู่เนาะ ครับ
มันบ่ได้มีเก้าเด้ เก้าบ่มี
ครับปู่
หนึ่งก็บ่มี
ครับ
สี่ก็บ่มี
ครับ
สองนี่เด้อค่ะ บ่มักบ่ค่ะ สอง
ฮะ
สองนี่แหมค่ะ แม่นสอง
สองนี่ 273 นั่นบ่มีเด้นี่
ครับปู่
ค่ะ
งวดก่อนก็ 594 เลขสามตัวที่เอาให้เบิ่งมันมี 594
ค่ะ
ครับ
บาดนี้ในล็อกสามตัวมันบ่มีสองนี่ เห็นบ่นี่ มันบ่มีสองอยู่นี่
ครับ ปู่ 07 นะครับ 07
ตีออกจากในเลขขันน้ำมนต์แล้วก็ไปเบิ่งล็อกสามตัวบาดนี้
ครับ
เลขมันเด่น 73
ครับปู่
เลขในขันน้ำมนต์มันมี 873 373 773 573 นั่นมันมีอยู่นะ
ปู่
ค่ะ
และ 07 มาได้บ่ปู่ 07 นี่ 07 นี่
บ่ บ่ บ่
บ่มา
เอากับ 13 บวกได้ 0 กับ 7 ไปตัวหนึ่งเลย
ครับปู่
ค่ะ
บ่ไปนำกันงวดนั้นก็
โอ้ ไม่
1 กับ 8 บ่ไปนำกัน
ครับปู่
ครับ
งวดนั้นก็ 2 กับ 0 ก็บ่ไปนำกัน
ครับ
ไปตัวหนึ่งออก 05
ครับปู่
27 นี่เป็นไปได้บ่ค่ะ
ฮะ
27 เป็นไปได้บ่เจ้าค่ะ
บ่ได้ บ่ได้
โอ้ บ่ได้เนาะค่ะ
ครับ
เลขบ่ได้เด่น เลขเด่น 3 บน 3 ล่าง 3 อยู่ 3
ค่ะ
3 อยู่บนอยู่ล่าง งวดนี้
ค่ะ
ครับปู่
อยู่หลักหน่วย บอกหลักให้ปานนั้นล่ะ
ครับ
มาหันก็ว่า 4
นะครับ
ปู่
มันอยู่ทั้งบนทั้งล่างเลยล่ะ 4 ว่างั้นน่ะ
ครับ
มันอยู่หลักหน่วย เล็งใส่ 4 หลักหน่วยล่าง มันไปขึ้นทั้งบนทั้งล่าง
<laughs>
โอ้ย
ครับ ความฝันก็ยังฝันคือเก่านะปู่เนาะ
อ๋อ ก็คือเก่าแล้ว ฝันกันได้
ไอ้ที่ปลาปู่ดำที่
บักพร้าวแห้งสามหน่วยก็
ครับ
ขายให้เจ๊กกันละ
ครับปู่ โอ้
ปัญหาปู่ดำเพิ่นมาให้ อันปู่ฝันน่ะ ฝันเห็นไข่สามหน่วย เขาเอามาใส่มือให้ ไข่สามหน่วยที่เว้าให้ฟังนั่นน่ะ
ครับ ครับปู่
ไข่มันเป็นไข่นกอันนั้น นกกระจอกเทศ มันแม่น
ครับ
ไข่ เขาเอามาให้สามหน่วย ยังใดจังใดก็ 03
นี่เนาะปู่เนาะ
เลขนั่นน่ะ
โอ้
บอกคักปานนี้ละเลข
โค้งสุดท้ายนี่เลยแม่นบ่
นั่นล่ะ โค้งสุดท้ายให้แล้วเน้นเลย
นี่ครับ 73 03 73 นี่เน้นบนแม่นบ่ปู่ เน้นบน
นี่มีเท่านี้เลขเด่น
ครับ
ซุมนี้กันซื่อๆ
กัน อ๋อ ครับ ค่ะ ท่านผู้ชม แคปหน้าจอครับพี่น้อง นี่ครับ ปู่ 578 นะครับ
ถ้าจะวิ่งแถมให้อีกก็ได้เหรอ
ครับ
โอ้
0 นี่บ่ปู่ 0 นี่ล่างได้บ่ปู่
วิ่งล่าง 0 กับ 3
ครับ มั่นใจ
โอ้ย
0
บ่มั่นใจก็สิกล้าให้บ่เนาะ
ครับ นี่ครับ ปู่มั่นใจที่ 0
วิ่งบนบาดนี้
ครับ โอ้
3 กับ 7 เนาะครับ
3 กับ 7
ตอนนั้นเนาะ
ค่ะปู่
วิ่ง 7 กับ 3 บน วิ่งล่าง 0 กับ 3
ครับปู่ เอาท่านผู้ชมครับ แคปหน้าจอครับ ปู่ฟันให้แล้วครับผม 73 03 ตรงๆ เนาะปู่เนาะ ตรงๆ ไม่ต้องกลับ 05 08 เป็นตัวกันตัวรอง วิ่งครับ ปู่ว่าล่าง 3 ปู่ว่ามั่นใจที่ 0 อีกตัวหนึ่งครับผม แต่ว่าถ้าที่ปู่ฟันนี่คือว่า 0 มาแน่นอนบ่ปู่ ครับ นี่ครับ ตามนี้ครับผม
จังได๋ก็ 03 เลข
ค่ะ
ออก 03 แท้ๆ
วิ่งบน โอ้ย 7 ครับ ปู่ว่า
ส่ำตาเห็นหมดละเลข
รอง 3 ครับผม โอ้ ส่ำตาเห็นเนาะปู่เนาะ ครับ นี่ครับ 73 03 ตัวเด่นตรงๆ ครับ 05 08 ตัวกันตัวรอง ชุด 3 ตัว นี่ครับท่านผู้ชมครับ อ๋อ ตาม
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านโชคดี รวยๆ เฮงๆ ไปนำกันในงวดวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2565 เนาะค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ